สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับการเจาะลึกสถานการณ์โลก และยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อพูดถึงกองทัพไทย หรือแสนยานุภาพทางทหาร หลายคนมักจะนึกถึงภาพของข่าวหน้าหนึ่ง การถกเถียงเรื่องงบประมาณ หรือโครงการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่มักจะเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมบ้านเราเสมอ ใช่ไหมครับ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ในสายตาของชาวโลก หรือนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ระดับนานาชาติ เขามองศักยภาพทางทหารของประเทศไทยเราอย่างไร ล่าสุด สื่อต่างชาติและองค์กรจัดอันดับความเข้มแข็งทางทหารระดับโลก ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ พวกเขาไม่ได้มองแค่ว่าเรามีรถถังกี่คัน หรือมีเครื่องบินรบกี่ลำ แต่พวกเขากำลังจับตามองสิ่งที่เรียกว่า ยุทธศาสตร์ซ่อนเร้นของไทย ที่ทำให้เรายังคงเป็นตัวเล่นสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่ามกลางความขัดแย้งของมหาอำนาจ มีคำถามที่น่าสนใจจากบทวิเคราะห์ต่างประเทศ ระบุว่า ตัวเลขในกระดาษอาจบอกว่า ไทยเป็นรองหลายประเทศ แต่ในสนามจริง ไทยมีแต้มต่อที่เงินซื้อไม่ได้ คำถามคือ สิ่งนั้นคืออะไร วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องการเมืองภายใน ไม่ตัดสินว่าใครถูกหรือผิด แต่เราจะพาทุกท่านไปเปิดรายงานต่างชาติ เพื่อกางข้อมูลดูว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของกองทัพไทยที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตัวเลขเหล่านั้น คืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงสำคัญกับความอยู่รอดของพวกเราทุกคนในทศวรรษหน้า ไปติดตามพร้อมกันครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุด เราต้องมาเริ่มต้นกันที่พื้นฐานความเป็นจริงกันก่อนครับ หากเรากางแผนที่อาเซียน และดูข้อมูลจากองค์กรจัดอันดับความแข็งแกร่งทางทหารระดับโลก เราจะพบว่าประเทศไทยมักจะติดอยู่ในอันดับต้นๆของภูมิภาคเสมอ โดยมักจะถูกเปรียบเทียบกับยักษ์ใหญ่อย่างอินโดนีเซีย หรือประเทศที่มีประวัติศาสตร์การรบโชกโชนอย่างเวียดนาม แต่สิ่งที่ทำให้กองทัพไทยมีความน่าสนใจ และแตกต่างจากเพื่อนบ้านอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนกำลังพลที่มีอยู่หลักแสนนาย แต่คือความหลากหลายและยืดหยุ่นของยุทโธปกรณ์ที่เรามีครับ เมื่อเจาะลึกไปที่กองทัพบก ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของความมั่นคงชาติ ในสายตาของนักวิเคราะห์ต่างชาติ พวกเขามองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับภาพลักษณ์ของอาวุธจากสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก แต่ในระยะหลังมานี้ เราได้เห็นการผสมผสานยุทธศาสตร์ใหม่ ที่เรียกว่าการกระจายความเสี่ยงอย่างชัดเจนครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการนำเข้ารถถังหลักรุ่น VT4 จากประเทศจีน ที่เข้ามาทดแทนรถถังรุ่นเก่า ซึ่งมีเทคโนโลยีระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่ทันสมัย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์อันดีกับชาติพันธมิตรตะวันตก ด้วยการจัดหายานกรอสไตเกอร์จากสหรัฐอเมริกา เข้ามาเสริมทัพในหน่วยเคลื่อนที่เร็ว การมีอยู่ของอาวุธจากทั้งสองค่ายมหาอำนาจในกองทัพเดียว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือการวางหมากที่ทำให้เราไม่ผูกติดกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเกินไป หากเกิดวิกฤตที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งงดส่งอะไหล่ เราก็ยังมีอีกฝ่ายไว้ใช้งานได้ นี่คือความฉลาดในการบริหารจัดการที่สื่อต่างชาติ ให้ความสนใจครับ ขยับขึ้นมามองที่น่านฟ้ากันบ้างครับ กับกองทัพอากาศ ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่มีความพร้อมรบสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดแข็งของเราไม่ได้อยู่ที่การมีเครื่องบินรบจำนวนมากที่สุด แต่คือระบบการรบแบบเครือข่าย ครับ ในขณะที่หลายประเทศอาจจะเน้นแค่การซื้อเครื่องบินสมรรถนะสูง แต่กองทัพอากาศไทยมุ่งเน้นการเชื่อมโยงข้อมูล ระหว่างเครื่องบินขับไล่ F-16 รุ่นปรับปรุงใหม่ และเครื่องบินขับไล่ Gripen จากสวีเดน เข้ากับเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ การเชื่อมต่อนี้ทำให้เราเหมือนมีดวงตา ที่มองเห็นได้ไกลกว่า และกว้างกว่าคู่แข่งในสนามรบจริง ซึ่งการที่ไทยเลือกใช้เครื่องบินจากสวีเดน แทนที่จะพึ่งพาแต่มหาอำนาจเดิม ก็เป็นการตอกย้ำยุทธศาสตร์ความเป็นอิสระ ในการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับภูมิประเทศของเรามากที่สุดครับ และสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือ ราชนาวี หรือกองทัพเรือ แม้ว่าประเด็นเรื่องเรือดำน้ำจะยังเป็นที่ถกเถียงในสังคมวงกว้าง แต่ในแง่ยุทธศาสตร์ทางทะเล นักวิเคราะห์มองว่า ไทยมีความท้าทายที่ยากลำบากกว่าชาติอื่น เพราะเรามีโจทย์สองมหาสมุทรทรคือฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันที่ถูกคั่นกลางด้วยแผ่นดินทำให้การเคลื่อนย้ายกองเรือ ระหว่างสองฝั่งทำได้ยาก หากเกิดภาวะสงคราม ดังนั้น การมีเรือรบที่มีศักยภาพสูงอย่าง เรือหลวงภูมิพลาดุลยเดชซึ่งเป็นเรือฟริเกตสมรัฐณสูงที่ต่อจากเกาหลีใต้ จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ในการรักษาเส้นทางคมนาคมทางทะเล ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจไทยครับ เมื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนี้ เราจะเห็นว่าภาพรวมของกองทัพไทยในปัจจุบัน ไม่ได้เน้นการสะสมอาวุธเพื่อไปรุกรานใคร แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันที่หลากหลาย เพื่อให้แน่ใจว่า ไม่ว่าภัยคุกคามจะมาจากทิศทางไหน หรือจากมหาอำนาจขั้วใด เราจะมีเครื่องมือที่พร้อมรับมือได้เสมอ แต่คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ การมีอาวุธดีๆ เหล่านี้เพียงพอแล้วหรือไม่ ในเมื่อสงครามยุคใหม่ ไม่ได้วัดกันที่ใครมีปืนใหญ่กว่ากัน แต่วัดกันที่ใครยืนอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีกว่ากัน เรื่องนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราจะไปไขความลับกัน ในหัวข้อถัดไปครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชม หากเรามองข้ามเรื่องของปืนใหญ่ รถถัง หรือเครื่องบินรบไปชั่วขณะ แล้วหันมามองในมุมของยุทธศาสตร์ระดับมหภาค เราจะพบความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าครับ บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงฝั่งตะวันตกหลายสำนัก มีความเห็นตรงกันว่า อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของประเทศไทยนั้น ไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ และไม่ใช่สิ่งที่ซื้อหามาด้วยงบประมาณ แต่มันคือสิ่งที่ติดตัวประเทศเรามาตั้งแต่กำเนิด นั่นก็คือ ที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ และศิลปะการทูตทางการทหารครับ ทำไมที่ตั้งของไทยถึงกลายเป็นอาวุธ ลองจินตนาการดูนะครับว่า หากมหาอำนาจต้องการขยายอิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาคพื้นทวีป ไม่ว่าจะเพื่อการค้าหรือการทหาร ประเทศไทยคือกุญแจดอกสำคัญที่พวกเขาเลี่ยงไม่ได้ เราตั้งอยู่ใจกลางของคาบสมุทรอินโดจีน เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อทางบกที่สมบูรณ์แบบที่สุด เปรียบเสมือนชุมทางโลจิสติกส์ที่เชื่อมเหนือจดใต้ และตะวันออกจดตะวันตก ความได้เปรียบนี้เองที่ทำให้ในทางยุทธศาสตร์การทหารแล้ว ไทยมีสถานะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ขาดไม่ได้ หรือที่นักการทหารเรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์หลัก หากใครคุมไทยได้ ก็เท่ากับคุมเส้นทางลำเลียงของทั้งภูมิภาคได้ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มหาอำนาจ ทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน ต่างก็พยายามดึงไทยเข้าเป็นพวก และไม่มีฝ่ายไหนกล้าทิ้งไทยไปอย่างถาวร หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องนี้ คือการฝึกร่วมผสมทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ที่เรารู้จักกันในชื่อคอบราโครดครับ หลายท่านอาจมองว่า นี่เป็นเพียงการซ้อมรบประจำปีธรรมดา แต่ในสายตาชาวโลก นี่คือเวทีแสดงแสนยานุภาพทางการทูตที่น่าทึ่งของไทยครับ เพราะนี่เป็นหนึ่งในไม่กี่เวทีในโลก ที่เราสามารถเห็นทหารจากสหรัฐอเมริกา มาฝึกบนพื้นที่เดียวกันกับทหารจากประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค โดยมีไทยเป็นเจ้าภาพ การที่ไทยสามารถรักษาการฝึกนี้ไว้ได้ต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปี ท่ามกลางความขัดแย้งของโลกที่เปลี่ยนไปมา สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทยมีอำนาจในการต่อรอง และมีความสามารถในการโน้มน้าวให้มหาอำนาจยอมรับบทบาทความเป็นกลางของเราได้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า soft power ทางการทหารที่หาตัวจับยากครับ ยิ่งไปกว่านั้น หากเราย้อนกลับไปดูเรื่องการจัดซื้ออาวุธที่ผมได้เกริ่นไว้ในตอนต้น ที่เรามีการใช้อาวุธจากทั้งค่ายตะวันตกและค่ายตะวันออก ผสมผสานกัน หลายคนอาจมองว่า นี่คือความยุ่งยากในการซ่อมบำรุง แต่ในมุมมองของนักยุทธศาสตร์ นี่คือการกระจายความเสี่ยงระดับปรมาจารย์ครับ การที่เราซื้อเรือดำน้ำหรือรถถังจากจีน ขณะที่เรายังคงใช้เครื่องบินรบ และรับการฝึกจากสหรัฐมันคือการส่งสัญญาณทางการทูตที่ชัดเจนว่า เราเป็นมิตรกับทุกคน แต่เราไม่ผูกขาดความจงรักภักดีกับใครเพียงผู้เดียว กลยุทธ์นี้สำคัญมากนะครับ เพราะถ้าวันหนึ่งเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นมา หรือเราถูกคว่ำบาตรจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง กองทัพไทยจะไม่กลายเป็นอัมพาตเพราะเรายังมีระบบสำรองจากอีกขั้วอำนาจหนึ่งเสมอ นี่คือความอยู่รอดในแบบฉบับของไทย ที่เรียนรู้จากประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นความเข้มแข็งที่ไม่ได้วัดกันที่อำนาจทำลายล้าง แต่เป็นความสามารถในการยืนหยัดอยู่ได้ ท่ามกลางพายุความขัดแย้งของโลก ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงคืออะไรคำตอบก็คือ ความสามารถในการใช้ภูมิศาสตร์ ให้เป็นเกราะกำบัง และใช้การทูตเป็นหอกข้างแคร่ ที่ทำให้มหาอำนาจต้องเกรงใจและเข้าหาเรา แทนที่เราจะต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามพวกเขาครับ แต่ถึงกระนั้น เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ท่ามกลางความได้เปรียบนี้ เรากำลังเผชิญกับความท้าทายรูปแบบใหม่ที่น่ากลัวกว่ากระสุนปืน ซึ่งเราจะไปเจาะลึกกันต่อในช่วงต่อไปครับ มาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะรู้สึกอุ่นใจ ว่าเรามีทั้งอาวุธที่หลากหลาย และยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาด แต่ในความเป็นจริงแล้ว โลกของการทหารในศตวรรษที่ 21 กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และรุนแรง จนตำราพิชัยสงครามเล่มเดิม อาจใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปครับ สิ่งที่เราต้องตระหนักให้มากที่สุดในตอนนี้ ไม่ใช่ศัตรูที่ยกทัพมาประชิดชายแดนแบบในหนังประวัติศาสตร์ แต่คือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่มองไม่เห็นและคาดเดาได้ยากครับ ประเด็นแรกที่เราต้องพูดถึงอย่างตรงไปตรงมา คือบทเรียนจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั่วโลกในช่วงไม่กี่ปีมานี้ มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สงครามแบบอสมมาตรได้กลายเป็นความจริงที่น่ากลัวครับ เราได้เห็นภาพของรถถังราคาหลายร้อยล้านบาท ถูกทำลายลงอย่างง่ายดายด้วย อากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนขนาดเล็กที่มีราคาถูกกว่ากันหลายพันเท่า หรือการโจมตีด้วยขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูง จนระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเดิม ตั้งรับไม่ทัน คำถามสำคัญที่นักวิเคราะห์ฝากไว้ให้คิดคือ กองทัพไทยมีความพร้อมแค่ไหน ในการรับมือกับสงครามรูปแบบนี้ เรามีการลงทุนในเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศ และระบบต่อต้านโดรนที่เพียงพอแล้วหรือยัง หรือเรายังคงยึดติดกับการจัดหากำลังรบขนาดใหญ่แบบดั้งเดิมอยู่ นี่คือโจทย์ข้อใหญ่ที่ท้าทายวิสัยทัศน์ของผู้นำกองทัพในยุคปัจจุบันครับ ประเด็นต่อมา ซึ่งใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากกว่าที่คิด คือเรื่องของสงครามไซเบอร์ และความมั่นคงทางข้อมูลครับ ในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันด้วยระบบดิจิทัล การโจมตีโรงไฟฟ้า ระบบธนาคาร หรือระบบสั่งการทางทหาร สามารถทำได้โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว หากระบบป้องกันทางไซเบอร์ของเราไม่แข็งแกร่งพอ ศัตรูอาจจะสามารถทำให้ประเทศเป็นอัมพาตได้ภายในไม่กี่นาที กองทัพไทยในปัจจุบันจึงจำเป็นต้องเร่งสร้างนักรบไซเบอร์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านขึ้นมา เพื่อปกป้องอธิปไตยบนโลกออนไลน์ ซึ่งสำคัญไม่แพ้อธิปไตยบนผืนดินครับ นอกจากนี้ยังมีภัยคุกคามที่เราต้องเผชิญอยู่ทุกวันตามแนวชายแดน นั่นคือภัยคุกคามจากกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นขบวนการค้ายาเสพติด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือการค้ามนุษย์ ซึ่งใช้พื้นที่ตะเข็บชายแดนเป็นฐานปฏิบัติการ ภารกิจของทหารไทยในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การรบกับทหารข้าศึก แต่ยังรวมถึงการเป็นเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายในพื้นที่ธุรกันดาร ซึ่งต้องอาศัยความคล่องตัวและการข่าวที่แม่นยำมากกว่าการใช้อาวุธหนักครับ และท้ายที่สุดคือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่กำลังนับถอยหลังอยู่ นั่นคือโครงสร้างประชากรของประเทศไทยที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ครับ ข้อมูลทางสถิติชี้ชัดว่าจำนวนชายไทยที่เข้าเกณฑ์การเกณฑ์ทหารกำลังลดน้อยลงเรื่อยๆในทุกปี นั่นหมายความว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า กองทัพจะไม่สามารถพึ่งพาปริมาณของกำลังพลได้อีกต่อไป เราจะขาดแคลนทหารเกณฑ์และกำลังสำรอง นี่จึงเป็นแรงบีบคั้นให้กองทัพต้องเร่งปรับตัวไปสู่การเป็นกองทัพที่เน้นคุณภาพ หรือ Smart Army ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาทดแทนกำลังคน ใช้ระบบอัตโนมัติ และต้องการทหารอาชีพที่มีความรู้ทางเทคนิคสูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่ทางเลือกครับ แต่เป็นทางรอดเดียวที่จะทำให้ความมั่นคงของชาติยังคงอยู่ได้ภายใต้ข้อจำกัดด้านประชากรที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทั้งหมดนี้คือความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้า ซึ่งหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าการจัดซื้ออาวุธใดๆ เพราะมันคือการต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ที่ใครปรับตัวช้าก็อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับ บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นำเรากลับมาสู่คำถามตั้งต้นที่ว่า กองทัพไทยแข็งแกร่งจริงหรือไม่คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ว่า เรามีรถถังรุ่นใหม่ ล่าสุดกี่คัน หรือมีเรือดำน้ำหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าเราสามารถปรับตัวให้เข้ากับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างบ้าคลั่งนี้ได้ดีแค่ไหนครับ จากข้อมูลทั้งหมด เราได้เห็นแล้วว่า ไทยเรามีต้นทุนที่ดีมหาศาล ทั้งจากทำเลที่ตั้งที่เป็นดั่งทองคำทางยุทธศาสตร์ และศิลปะการทูตที่ทำให้เราสามารถดึงดูดเทคโนโลยีจากทุกขั้วอำนาจมาไว้ในมือได้ สิ่งเหล่านี้คือ มรดกทางปัญญาที่บรรพบุรุษวางรากฐานไว้ และส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ความภาคภูมิใจในอดีตไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยในอนาคตได้ครับ โจทย์ของวันพรุ่งนี้คือการที่กองทัพและประชาชนต้องร่วมมือกันทำความเข้าใจว่า ความมั่นคงรูปแบบใหม่นั้นซับซ้อนกว่าเดิม เราต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัย เราต้องการบุคลากรที่มีคุณภาพ และที่สำคัญที่สุด เราต้องการวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เพื่อให้เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้ไปเพื่อสร้างเกราะป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งและยั่งยืนที่สุดอย่างแท้จริง ก่อนจากกันวันนี้ ผมมีคำถามสำคัญที่อยากชวนทุกท่านร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ในมุมมองของคุณ หากคุณมีอำนาจในการตัดสินใจ คุณคิดว่าในอีก 5 ปีข้างหน้า กองทัพไทยควรให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด ระหว่าง 1. การจัดหาอาวุธเทคโนโลยีสูงเพื่อป้องปราม 2. การพัฒนากำลังพลด้านไซเบอร์และเทคโนโลยี หรือ 3. การพึ่งพาตัวเองด้วยการวิจัยผลิตอาวุธใช้เองในประเทศ ลองพิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง เรามาแลกเปลี่ยนมุมมองกันด้วยเหตุผลเพื่อช่วยกันสะท้อนเสียงของประชาชนไปสู่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปเจาะลึกยุทธศาสตร์โลกฉบับหน้า สวัสดีครับ